สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ของแนวทางฮานอยของวันที่ 21 มีนาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อวานนี่ของเฮา <laughs> มื้อหลุดก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลุดเด้พี่น้อง สูตรเฮาเข้าบนล่าง 3 ตัวพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดจับได้ก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืม คือเก่าเนาะพี่น้อง แบ่งเงินไปทำบุญเนาะค่ะ เฮาสิได้มีดวงที่สมพงษ์ต่อกันเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งผลฮานอยมื้อวานออกหยังเนาะพี่น้อง มื้อวานฮานอยออก 736 เนาะค่ะ 736 แล้วก็ 68 เนาะพี่น้อง 6 มาเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด 2 กับ 5 เนาะพี่น้อง มันมา 6 หมดเนาะค่ะเนาะ มา 6 หมดเลยเนาะค่ะ แล้วเฮามาเบิ่งโตเด่นกัน มันเข้าอีหยัง สองตัวล่างเข้า 68 พี่น้อง เข้า 68 สามตัวบนก็เข้าเลยพี่น้อง 736 เนาะค่ะเนาะ 736 นี่ เห็นบ่ เข้าสามตัวเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสองตัวเฮานี่จับบ่หมดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานมีตัวเสริมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาคัดแต่ตัวเน้นเนาะค่ะ คัดเอาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ขีดเส้นแดงมื้อใดมันขี้คอออกมื้อนั้นเนาะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ล่ะบอกแล้วว่าบ่อยากขีด บ่อยากเน้นเนาะค่ะเนาะ เฮาเน้น 53 มันออก 36 นะ เห็นบ่ 56 จั่งซี้เนาะค่ะ เขียนในเนี่ย เน้นแล้วมันก็สิเคลื่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เลขเคลื่อนพะนะเขาว่า ก็อาจสิมีส่วนเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่ง คันมื้อใดขีดเส้นใต้สีแดงนี่ สูตรเฮาสิบ่เข้าดอก มันก็สิเลี่ยงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ขอขีดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะลดให้น้อยลงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะเนาะ พอแต่เน้นปุ๊บ มันก็หลุดปั๊บเนาะพี่น้อง <laughs> ตามที่สังเกตมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้เน้นมาหลายงวดโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็เข้าต่อเนื่องกันมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยสำหรับคนที่อยากให้เน้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออภัยเนาะค่ะ ผู้เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็บ่ให้เน้นเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปจับวินเอา เพิ่นก็สิได้อยู่เนาะ เนาะพี่น้อง หวังว่าสิเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลงหวยไทยเป็นรางวัลปลอบใจ <laughs> เฮากลับมาเบิ่งแนวทางฮานอยวันต่อไปกันเลยเนาะพี่น้อง วันที่ 21 เนาะค่ะ แนวทางฮานอย 21 มีนาเนาะค่ะเนาะ เดือน 3 ของเฮา 63 กะช่วงนี้โรคกะกำลังระบาดเนาะพี่น้องเนาะ กะป้องกันกันไว้แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในบ้านดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ คันไปออกไปข้างนอก ไปเจอคนหลายๆ จั่งซี้กะใส่แมสเอาเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะเนาะ กะนี่กะอยู่ทางกรุงเทพฯ กะอยู่แบบระแวงเนาะพี่น้อง กะบ่เป็นอันทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ กะขออภัยเนาะค่ะ ถ้าลงช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กะบ่กล้าไปไสคือกันละ ย้านคือกันละพี่น้อง โรคห่ามันอีหยังมันระบาดอุบาทอุบายเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาย้าน มาเมืองเด่นกันเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด่น 0 1 2เนาะค่ะเนาะแล้วก็7 8 9เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่ง รูดเนาะค่ะ มื้อนี้เด่นของเฮามี1 1กับ9เนาะค่ะ ตัวเสริมแล้วแต่ผู้สิจับเอาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเสริมให้เนาะค่ะเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็เรียกร้องเข้ามาเนาะค่ะเสริมกำลังเสริมเฮาเนาะค่ะแต่ว่า เฮาก็สิอาจจับบ่หมดทุกโตเนาะค่ะเนาะคันจับหมดทุกโตมันก็สิหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้เด่น1กับ9เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาวินเอา1เนาะพี่น้องก็สิมี17 18เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็19เนาะค่ะ แล้วก็10เนาะค่ะเนาะ นี่10แล้วก็12เนาะค่ะ เอาให้หมดเนาะค่ะ13 9เฮาก็จะมี97 98 90 97 98 90เนาะค่ะเนาะ90 92เนาะค่ะ แล้วก็93มีแค่นี้เนาะค่ะตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด่น1กับ9เนาะค่ะ หรือว่าสมาชิกสิจับเอาก็ได้เนาะพี่น้องจับเอาที่เหลือก็ได้เนาะค่ะก็จะมี เอาตัวที่ว่ามันน่าเป็นไปได้ละกันเนาะพี่น้องเนาะก็จะมี37 37แล้วก็79ก็ใส่67ก็ได้เนาะพี่น้องแล้วก็68ไปแล้ว36 37จั่งซี้แหละกันไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ12เฮาก็เอาแล้วเนาะค่ะ12 18เนาะค่ะเนาะสามตัว สามตัวมื้อนี้เฮาก็จะมีมื้อนี้เลขสิลงต่ำเด้อพี่น้องเลขสิลงต่ำเนาะค่ะเนาะ เลขสิมาต่ำมื้อนี้บ่สูงดอก สามตัวเฮาก็จะมี201 219เนาะค่ะเนาะแล้วก็82ก็ได้เนาะพี่น้อง82โอเค แล้วก็819 819 219 819 2 แล้วก็ 8019 เนาะค่ะ 019 919 19 701 แล้วก็ 801 นี่ก็คือสามตัวของเฮาเนาะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เด่น 1 กับ 9 เนาะค่ะ พี่น้องก็คัดเอาแต่ 1 กับ 9 ก็ได้เนาะค่ะ มันก็หลายตัวอยู่เนาะ มันหลายตัวเพราะหยัง หลายตัวเพราะว่าเฮาเรียกกำลังเสริมมา เห็นบ่ มันก็เลยหลายตัวเนาะค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวกันเนาะพี่น้อง กัน แถวล่างนี่คือตัวกันเนาะค่ะ สามตัวเฮานี่คือตัวกันเนาะค่ะ ตัวบนนี่คือตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เน้นให้เนาะพี่น้อง ก็เนาะ คันเน้นแล้วมันก็สิเคลื่อนไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ก็จะเน้นให้เนาะพี่น้องว่าจะให้เด่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เด่น 1 เนาะพี่น้อง คันผู้ใดอยากรูดเนาะค่ะเนาะ รูด 1 เนาะค่ะ บอกได้แต่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าสิโอเคกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็พยายามทุกทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้เลขเฮาหลุดเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าเข้าข้างเจ้าของอีกเด้อพี่น้องนี่ คันผู้ใดเห็นนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะ ว่าจะให้เน้นหรือบ่ให้เน้นอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ ปังๆ หมานๆ เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืม ปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีกำลังใจอย่างหลายเลยล่ะ <laughs> คันนั้นได้ซับสไครบ์ให้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็ 700 กว่าไลค์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุก 700 ไลค์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้ถึง 700 ไลค์ มื้อนี้ขอจัก 1,000 ไลค์เด้อพี่น้อง <laughs> ขอจัก 1,000 ไลค์เนาะค่ะเนาะ จะได้เข้าปังๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ก็ทุกท่านโชคดีเฮงๆ ปังๆ สองตัวบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีจ้า